สาละลังกาต้นนี้ค่อนข้างจะมีความพิเศษครับ ช่วงนี้ออกดอกเต็มต้นแล้วครับ ก็พามาชมแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บไว้ อยู่ที่วัดจันทร์ตะวันออก ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ เมืองสองแคว อยู่ข้างๆ อนุสาวรีย์ สมเด็จพระสุพรรณกัลยา ต้นนี้สวยงามนะครับ ลักษณะการออกดอก ออกมาตามลำต้นเลยครับ นี่คือสาละลังกา มองขึ้นไปข้างบนเพื่อดูต้นด้านบนนะครับ เขาจะแตกดอกแตกผลที่ลำต้นครับ